สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาขุดไพรกันนะคะเนาะหลังจากที่เขาทิ้งใบนะคะ ไม่ได้ตายนะคะ ต้นไผ่เนี่ยพอครบขวบนะคะเขาก็จะ ทิ้งใบเขานะคะเนาะแต่หัวเขายังอยู่นะคะ นี่คือ ใบเขาตายเป็นแบบนี้นะ เออไม่ใช่ใบตายพูดผิดนะคะเขาจะทิ้งใบเขาเนาะนี่ ต้นเขานะคะ ที่เขาทิ้งแต่หัวเขายังอยู่ นะคะเนาะพอเขาได้น้ำนะคะ อาจจะเป็นน้ำฝนเนาะหัวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่
โอ้ย หัวใหญ่มากเลย
อันนี้เราลองปลูกในบ่อปูนดูนะคะว่า หัวเขาจะเป็นแบบไหน ไอ้บ่อที่เราปลูกเนี่ย เป็นบ่อแบบนี้นะคะ เป็นบ่อกลมๆนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นดินร่วนนะคะ แล้วก็ปลูกก็นี่ดูหัวเขานะคะเนาะ อันนี้ได้แค่ปีกว่าๆเนาะ ใช่ปีกว่าๆก็จะประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่หัวไผ่นะคะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรนะขมิ้นขาว อันนี้ไม่ใช่ นี่หัวไผ่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ขมิ้นขาวนะคะเนาะ หัวขมิ้นนะคะ อันนี้หัวไผ่จะเป็นเหลืองๆแบบนี้ นี่นะคะเนาะ ดูนะคะ นี่เขากำลังแตกยอดใหม่แต่เราจะเอาหน่อตรงนี้เขานะคะ ไปปลูกนะคะเนาะ นี่ดูนี่ อันนี้ อันนี้หัวนี้ นี่ อันนี้ขุดขาดนะคะเนาะ ไม่รู้ว่าหัวเขาลงตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้ปลูกในบ่อมันจะเป็นดินคล้ายๆว่าดินร่วนนะคะ เนาะ ดินร่วนนะคะ เนาะ แล้วเราจะให้เด็กน้อยนะคะ <laughs> ปลูกสมุนไพรกันนะคะอ่ะ ปลูก ปลูก โอเคไหมคะ โอเค อ่า โอเค ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไผ่ที่เราปลูกไว้เนาะ เขาทิ้งต้นตายนะคะ อ่า นี่หัวเขา นะคะนี่นะคะ เป็นหัวเขา ที่เราขุดมานี่นะคะ เอ่อ ที่เรารู้จักกัน หรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านไฟจะใหญ่ เนาะ แล้วก็เหมือนประมาณหัวเขาเนี่ยจะเหมือน ไม่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นที่ดินด้วยเนาะ หัวเขาจะใหญ่ ใหญ่กว่าเราจะใช้ ใหญ่กว่าที่เราใช้แบบเนี้ยปลูก ใหญ่กว่าที่เราใช้หัวแบบเนี้ยปลูกนะคะ เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยนะคะเนาะ ประมาณปีกว่านะคะ เราก็ได้เก็บผลผลิตนะคะ นี่ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ
ผลผลิต
นี่
สีเหลือง
อ่า ไพรเนี่ยเราสามารถปลูกลงที่เดิมได้เลยนะคะ เนาะ แล้วเราก็ให้ปุ๋ยคอก ปกติเลยนะคะ เนาะ แต่จะมี เขาบอกว่าสมุนไพรประเภทหัวเนี่ย ถ้าเราปลูกไปแล้วจะทำให้ดินเสื่อม ใช่ไหมคะ ถ้าเราปลูก สมุนไพรประเภทหัวนะคะ จะทำให้ดินเสื่อม ถูกต้องไหมคะ อ่า จะเป็นเฉพาะบางชนิด นะคะ เฉพาะพืชบางชนิดเท่านั้นนะคะ เนาะ ถ้าเราบำรุง โดยการให้ปุ๋ย นะคะ อย่างสม่ำเสมอนะคะ หัวเขาก็ใหญ่ นะคะ อันนี้คือต้นที่เขา ทิ้งต้นนะคะ นี่ไผ่นะคะ ต้นไผ่เนาะนี่ไหนหลายคนอาจจะยังไม่เห็นว่า เนี่ยต้นไผ่ที่เขาทิ้งต้นจะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยใบเขาจะเริ่มเหี่ยว หลายหลายคนเข้าใจว่ามันตายแล้วใช่ไหมคะ แต่ที่จริงมันไม่ตายนะ หัวมันยังอยู่นะคะ เวลาเขาขุดเขาจะขุดช่วงเดือน เอ่อช่วง ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเนาะขุดไพรนะคะ ช่วงที่เขาจะทิ้งต้นนะคะเนาะ
กุมภามีนา
อ่ะประมาณกุมภามีนานะคะ มันจะยังเห็นต้นเขาอยู่เนาะมันจะสามารถที่จะขุดได้ง่าย นะคะ หลังจากมีนาไปแล้วต้นเขาก็จะเริ่ม
เมษากลางเดือนก็จะแทงขึ้นมาใหม่
แห้งนะคะเนาะแห้ง
ก็จะแทงต้นขึ้นมาใหม่
แล้วประมาณเนี่ยช่วงเมษานี้นะคะ ประมาณ เมษาพฤษภาช่วงได้เขาได้ฝนนะคะเขาก็ไม่เกินอาทิตย์อะจากที่เขาแห้งไปเขาจะงอกขึ้นมาทันทีเลย นะคะ เพราะว่าสังเกตดูจากที่ปลูกนะคะเนาะ
ตัดคลิปตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย
อ่า แค่นี้นะคะ